หลุดอีหลีบ่วะ ไปแล้ววะ
โอ้
โอ้ หลุดอีหลีบ่วะ ไปแล้ววะ
โอ้
โอ้
แต่ว่าทำนั่นเห็นอยู่ว่านั่น
ไปส่งใบมาซี่อยากให้ก่อนแหละ
ไอ้ไปรุ่นของไอ้เนาะ
โทษทุกนั่น
จุ่มน้ำเด้อ
เขาคือว่า ฮะ คือว่าเบ็ดถอน
บ่มีหม่องเลิกดอกนะ
เออถอนแล้ว
ว่าแม่วุฒิก็ไปถ่ายคลิปแล้วมั้ง
หลังนึงมึงกูได้เยอะบ่ได้ถือกล้วยเป็น
โอ้ยไปใจใส่บ่งบวกกล้วย
ไอ้ว่านซีตันกลัวน่ะเฮ้ย ว่านซีตันกลัวนั่นมันบักไอ้ขั้นเฮ็ดปลาหลุดสองผัวเลย
เออ
ไอ้มันอยู่บ้านน้อยจำปีไหม อยู่บ้านน้อยจำปีพอดีไอ้ซีตันเจ็ดบ่
ไล่ดัง
ไม่จะสบาย
บ่จังไดนี่ครับ
แม่น
อ้อมปลาสวายเนี่ย
อ้อมปลาสวาย
ใส่เป็นวงเป็นหอยโข่ง
แฮตึกบ่ครับบ่ได้อ้อมดอก
บ่เดี๋ยวมันถึงกลางเลย
โอ้ยบ่ได้เห็นแล้ว แล้วรถอย่างเงี้ยที่เป็นนั่นอยู่หั่น
ยามปิ้นขึ้นปิ้นขึ้นบ่ปัวเปี้ยบ่เปี้ยบ่
ว่านปลาสอยไว้
มันไปหมู่ว่ะ
บ่พามาเลยเด้อ
บ่อนบุ้ม
เล่นน้ำบ่น้ำบ่ย่านดอกขอแต่มีปลา
เอานี่ไป
บ่ลงน้ำทั้งเดียวน่ะ
นี่
โอ้แสดงว่าเห็นก็เห็นอยู่หั่นอยู่บ้านแหลมเขาเจ้าไปเฮ็ดอยู่ แหลมทองใส่เป็นอ้อมเป็นหอยโข่ง
เข้ามา
เขา
สองตันบ่
หืม
เข้ามาไม่ไอ้
ตันเจ็ด
ตันเจ็ดบ่
ตันเจ็ดตัวมากิน
บ่ให้ปลาให้อันนี้ติ
มันก็อุบาทเลย
ว่าแล้วใส่นี่ถึกเลย
โอ้ยใจถือเลยเนี่ยตึมตั้มตึมตั้มดีเป็นยังไงบ่ตันบ่นะแก
อาวุธเออ
แต่ว่าเขาเจ้าขี่ลองหาตัว
เต้นอ้ายเขามามื้อนี้เต้น
มันบ่อน
เดียวกลาง
อืม
นอนเลย
เอาเอ้ยซาโตโทษจะไหนโทษนั่นได้
บ่หา
เฮ้ยมึงเป็นหมู่กับเมียกูบ่
จะไปโชว์ให้มันดึกแล้ว
เบอร์สาวบงการนะ
นั่นล่ะจะไปโชว์มันดึกแล้ว
โอ้เด็กเขารับเขา
แม่นบ่เบอร์พ่อเขา แต่เบอร์พ่อก็บ่รับหรอกว่าเขามันดึก
โอ้ประหลาดบ่เฮ็ด
หนูยังโทรเขายังตัวเว้าเอาเลย
แม่ประหลาดเรือรังเกียจอะไรก็งูเหลี่ยม
คันมันบ่เสียนั่นคันมันหัวจักกับตัวเสียนั่นคันมันอยากให้เฮ็ดให้มันนั่นได้หลายนั่นบอกมันโอนเงินมา
มาเด้อครับพี่น้องกินต้มปลาหลาดครับ
ให้พร้อม
สิจักให้มันยกจานมา
กินหน่อยก็ยังกลางหลายแฮง
คันแล้วอัดไว้คักๆแล้วบ่มาเอามันลุกทุนตายได้แท้
ผู้ใดถามมา
ต้มปลาแซ่บๆครับ
นี่
สุดยอดดีตำรา
มัน ไอ้หมอไหมว่าอยากได้หยังเฮ้ย
บ่ได้ว่าอย่างนี้มันบ่จะว่าให้พอเคสนะ
บาทที่นี่เนี่ย เห็นหมอมาบ้านจังสะทางวะ
ให้เขามาก่อนเขาจะมาดอก
เนาะ เพราะว่าปลาเนี่ยก็ไปปันกันกินรถอะไรอะไรตัวหัง
เฮ้ย มึงมากินปลาเลยเดี๋ยวกู
เขาบ่รับปากเพราะว่าเขาอยู่ข้างใต้ไหมเขาอยู่ตรงเปียกไหม
ข้ามเขตเด้
เออเออ
เขารับปากเงินเขารับอยู่
เออ
เขาดิ
เอาก็ไปห่มจะคือกันกับตัวเลยเย็น
เขาใส่ได้ไหม
แกมันหามาเธอกับมันยังถึงเงิน
มันพี่น้องเฮาเนาะพ่อ ใส่ไปแสนหือบ่เสียเลยเนาะ
โอ้ยก็ใส่ซื้อถือเขาที่ท่านธนบัตรเนี่ย
ท่านร่องของงามบ่ท่านร่อง
ด้วยงามตรงหัวเพิ่นน่ะ
มีห่วงบ่น่ะ
เนี่ยแต่มีตาตัว
เฮ้ยมันไปอันอีสานอีสานอีสานลำซิ่งอยู่
นี่แหละนะสิ
จักบ่มีห่วงบ่มีห่วงมันไปตัดมันหรอกเบิดหรอก
อีสานลำซิ่ง
ทำไมหรอ
ไม่ให้ยุ่งมา
อย่าไปหามันหายากปานนั้นเสียสายตาเขาบ่คุ้มค่า
ขอมันงามโพด
กินเขาก็โตน่ะ
บ่กินได้กินแต่หูมันน่ะมองมันมา
ถ้า
มันเบิดแล้วเด้พอออกมาเบิดแล้วเด้ครับว่าหั่น
มันก็ลบดูมันเป็นราคาซุมื้อกูบ่ไปบอกความมันนี่
อืมขับรถเยอะ
หลุดอีนี่บอกว่า ไปแล้ววะ
โอ้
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 นั่งโต